สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สถานการณ์แม่น้ำโขง มุกดาหาร นครพนม อุบลราชธานียังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด 24 ชั่วโมง ฝนตกหนักต่อเนื่อง น้ำสูงขึ้นรวดถึง 11 เมตร และแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ เหลือไม่ถึงเมตรก็ล้นตลิ่ง รายงานว่าน้ำขึ้นสูงในรอบ 3 ปี เกิดอะไรขึ้นกับลุ่มแม่น้ำโขง ติดตามจากรายงาน สถานการณ์น้ำโขง 7 สิงหาคม 2566 รายงานว่าระดับแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดนครพนมสูงต่อเนื่อง แม้ปริมาณน้ำฝนจะเบาบางลง หลังจากเผชิญกับปัญหาตกหนักตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ทำให้แม่น้ำโขงสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ตัวเลขที่วัดได้คืออยู่ที่ 9.32 เมตร เพิ่มขึ้นจากเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 12 เซนติเมตร ห่างจากจุดวิกฤตล้นตลิ่งแค่ 2 เมตรเศษ คือที่ 12 เมตร ส่งผลกระทบลำน้ำสาขาสายหลัก มีลำน้ำก่ำ ลำน้ำปัง ลำน้ำอูน ลำน้ำยาม และลำน้ำสงคราม เริ่มไหลระบายลงแม่น้ำโขงช้า หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวเกษตรกรชาวนาเสียหาย ทางการออกประกาศเตือน 10-15 สิงหาคม 2566 เสี่ยงอุทกภัย 8 สิงหาคม 2566 ทั้งกรมชลประทาน กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ออกประกาศเตือนประชาชนให้ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ 8 จังหวัดริมแม่น้ำโขง เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์แม่น้ำโขงเพิ่มอย่างรวดเร็วในช่วงระหว่างวันที่ 10-15 สิงหาคม 2566 ประกาศฉบับนี้สืบเนื่องจากปริมาณฝนตกหนักสะสมในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างและบริเวณแขวงบอลิคำไซ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนใต้ ทำให้ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่แม่น้ำโขงตอนล่างมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม่น้ำสูงขึ้นต่อเนื่องจนวิกฤต 9 สิงหาคม 2566 สถานการณ์แม่น้ำโขงไม่มีทีท่าลดลง แต่กลับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้ง 8 จังหวัดริมโขง ขณะที่ฝนก็ตกต่อเนื่องแต่ตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตก พื้นที่บ้านดอนตันและบ้านสบหนอง ตำบลศรีภูมิ อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน น้ำได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน สิ่งของได้รับความเสียหาย เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด 24 ชั่วโมง พบว่าน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง เอ่อล้นเข้าบ้านประชาชน 10 สิงหาคม 2566 สถานการณ์แม่น้ำโขงยังไม่พ้นวิกฤตระดับน้ำสูงขึ้นต่อเนื่อง บางจุดเหลือไม่ถึง 2 เมตร จะเอ่อล้นตลิ่ง ลุ้นชั่วโมงต่อชั่วโมง กอนช. ยังเข้มประกาศประชาชน 8 จังหวัดริมโขง เตรียมพร้อมรับมืออุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ ขณะเดียวกันก็มีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้ว อีกไม่ถึงเมตรล้นตลิ่ง 11 สิงหาคม 2566 ปริมาณน้ำยังสูงขึ้นต่อเนื่องใน 3 จังหวัดได้แก่ จังหวัดมุกดาหาร นครพนม และจังหวัดอุบลราชธานี จ่อล้นตลิ่งที่สถานีนครพนม จังหวัดนครพนม ระดับน้ำ 11.11 เมตร ต่ำกว่าตลิ่ง 0.89 เมตร เพิ่มสูงขึ้นประมาณ 0.2 เมตร จากเมื่อวาน ส่วนจังหวัดที่เหลือเริ่มลดระดับลงแล้ว ประสานจีน ลาว ช่วยควบคุมปล่อยน้ำจากเขื่อน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช. ในฐานะสำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งชาติไทย ได้ประสานไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ำโขง ให้ติดตามสถานการณ์น้ำโขงอย่างใกล้ชิด และแจ้งให้ประเทศสมาชิกรับทราบต่อเนื่อง เพื่อเตรียมการป้องกันและรับมือหากเกิดสถานการณ์อุทกภัย รวมถึงความร่วมมือประสานกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐประชาชนจีน ให้ช่วยบริหารน้ำจากเขื่อนต่างๆ ที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุทกภัยจากสาเหตุระดับน้ำโขงสูงจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ จีนลดปล่อยน้ำจากเขื่อน สทนช. ได้รับข้อมูลจาก MRCS ว่าจีนได้ลดการปล่อยน้ำจากเขื่อนของจีนตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2566 ส่วน สปป.ลาว ไม่มีแผนการปล่อยน้ำจากเขื่อน แต่ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ตกต่อเนื่องในลุ่มน้ำโขงตอนล่าง และบริเวณแขวงบอลิคำไซ และที่ไทยก็ฝนตกต่อเนื่อง ทำให้ปริมาณน้ำฝนสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ เฝ้าระวังใกล้ชิด 24 ชั่วโมง ทางการติดตามสถานการณ์น้ำโขงอย่างใกล้ชิด เพื่อประสานแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนจังหวัดริมน้ำโขงที่อาจจะได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ